สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nara LoveRise นะคะ อันนี้จะเป็นคลิปการอ่านดวงความรักประจำเดือนกรกฎาคมนะคะสำหรับชาวลัคนาตุลราศีตุลค่ะ ช่องของนารายึดวันที่ตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง กันยายนนะคะ ถึงวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมค่ะ ผู้ที่มีดาวจันทร์ดาวศุกร์สถิตอยู่ในราศีตุลก็สามารถรับชมรับฟังเป็น guideline ได้นะคะ ต้องบอกว่าการอ่านดวงเป็นการอ่านแบบ general reading เป็นการอ่านแบบภาพรวมทั่วไป ไม่ได้เหมาะเจาะจงคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นอย่าเหมาว่าเป็นดวงส่วนตัวจนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวกับนารานะคะสำหรับท่านที่ไม่ทราบลัคนานะคะ เดี๋ยวนาราจะแปะลิงก์วิธีการหาลัคนาไว้ให้ใต้คลิปนะ ซึ่งในการหาลัคนาเพื่อนๆจะต้องทราบเวลาเกิดตามใบเกิดที่แน่ชัดนะคะ หากไม่ทราบก็ให้ยึดตามวันที่ที่นาราได้แจ้งไปก็ได้ค่ะสำหรับคนที่เข้ามาใหม่นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆเพื่อเป็นกำลังใจให้นาราได้ทำคลิปแบบนี้ต่อไปนะคะแล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปที่นาราอัปเดตในเรื่องของโหราศาสตร์ตะวันตกผสมผสานกับการอ่านไพ่ทาโร่แบบนี้ให้เป็นประจำในทุกๆเดือนนะคะ เดี๋ยวนาราจะอ่านโหราศาสตร์ดวงดาวก่อนขึ้นคลิปแรกเลยจะจะเปิดไพ่ทาโร่ประกอบให้ขึ้นคลิปหลังนะคะ ซึ่งในการอ่านความรักความสัมพันธ์เนี่ยนาราจะอ่านทั้งหมดสามสถานะด้วยกันนะคะ ก็ก็จะเป็นคนโสดเนาะ หมายถึงคนโสดสนิทคนมีคนคุยไม่มีสถานะก็ถือว่าโสดนะคะ แล้วก็คนที่มีคู่ที่มีประเด็นนะคะ ก็จะเป็นคนที่มีสถานะชัดเจนกันแล้วเป็นแฟนกันแล้วแต่งงานกันแล้วอยู่กินสันสามีภรรยากันแล้ว แต่มีประเด็นปัญหาไม่เข้าใจกันนะคะ แล้วก็จะเป็นคู่ที่ไม่มีประเด็นนะคะ ก็จะเป็นคู่ที่มีสถานะชัดเจนกันแล้ว เป็นแฟนกันแล้วแต่งงานกันแล้ว อยู่กินฉันสามีภรรยากันแล้วนะคะ ไม่ได้มีประเด็นปัญหาอะไรแต่อยากจะมาดูดวงเพื่อเป็นไกด์ไลน์ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ อ่ะนะคะนาราจะอ่านการงานการเงินให้ด้วยนะ ถ้าเห็นในโหราศาสตร์ดวงดาวเรื่องอะไรที่มันเกี่ยวข้องนอกเหนือจากเรื่องความรักก็จะอ่านให้นะคะ แต่ว่า energy หลักๆก็จะเน้นไปที่ความรักความสัมพันธ์เนาะ โอเค มาที่คนโสดสนิทก่อนนะคะ ชาวตุลอ่าเดี๋ยวนะอ่าตรงนี้ โอเค ดาวอาทิตย์สถิตอยู่ในเรือนที่สิบนะคะ ก็คือราศีกรกฎนะ มาตั้งแต่วันที่ยี่สิบเอ็ดมิถุนายนมาแล้วนะคะ อาทิตย์เนี่ยก็จะหมายถึงชีวิตเจ้าชะตาตัวตนของคุณนะเนาะนะคะที่เกี่ยวข้องกับตัวคุณโดยตรงนะคะ ไปสถิตอยู่ตรงเรือนที่สิบเนี่ยแสดงว่าชาวลัคนาตุลราศีตุลในเดือนนี้นะคะ หลักๆแล้วเนี่ยนะคะ ทุกๆสถานะเลยนะ น่าจะไปโฟกัสที่การงานซะมากกว่านะคะ เนาะแล้วก็หน้าตาทางสังคม การเข้าสังคมหรือไปเกี่ยวข้องกับทำอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับคนเยอะๆเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องนั้นซะมากกว่า เพราะว่าในเดือนนี้รู้สึกว่าสิ่งที่ทำให้คุณเครียด กังวลเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องการงานอย่างเดียวเนาะการงานก็เกี่ยวแล้วก็ เรื่องความรักด้วยนะคะเนาะ มาที่คนโสดสนิทก่อน ถ้าถามว่าเดือนนี้มีเกณฑ์ที่จะพบรักหรือมีคนเข้ามาให้ชุ่มชื่นหัวใจไหม ก็ต้องบอกว่ามีนะคะ เนื่องจากว่าดาวศุกร์สถิตอยู่ในเรือนที่เก้านะคะ ราศีเมถุนเนาะ ทำมุมที่ดีถึงดาวพฤหัสอยู่ในเรือนที่เจ็ด เรือน เรือนปัตตานีหรือเรือนคู่ครองของคุณ ก็มีโอกาสมากๆที่คุณจะพบรักนะคะ จาก อ่า ซึ่งเป็นคนที่เข้ามาแล้วดีด้วยนะ พบรักที่เกี่ยวข้องกับอาจจะไปทำบุญเข้าวัดปฏิบัติธรรมแล้วเจอ ไปเรียนต่อนะคะ เข้าคอร์สนะคะ กลับไปเรียนมหาลัยนะคะ แล้วเจอ หรือพบรักผ่านการเดินทางนะคะ ท่องเที่ยว หรือนะคะ พบรักจากโซเชียลมีเดียนะคะ ก็เป็นไปได้เหมือนกัน นะคะ เนาะ เอ่อ แล้วก็คนที่มีคนคุยไม่มีสถานะเนี่ย ถ้าถามว่า ในเดือนเนี้ย เอ่อ จะมีสถานะได้ไหม มันก็ต้องแยกออกเป็นสองกรณีแล้วกันเนาะ คนที่คุยกันมานานแล้วมีประเด็นปัญหาที่ไม่ชัดเจนเนี่ย ก็มีโอกาสมากๆนะ ที่อาจจะมีการพูดคุยและเคลียร์กันไปเลยว่า ถ้าไม่ชัดเจนก็ต่างคนต่าง ต่างแยกย้าย อ่า บางคนอาจจะเป็นในเวนี้ หรือบางคนที่คุยกันมาสักระยะหนึ่งแล้ว แล้วรู้สึกว่านารามองว่าก็มีโอกาสที่จะชัดเจนกัน ได้นะคะ ถึงขั้นแบบ เป็นแฟนกันได้เลยอะนะคะ ก็เป็นไปได้เหมือนกัน มันจะมีอยู่สองกรณีขึ้นอยู่กับว่า อ่า พื้นดวงเกิดของแต่ละคนด้วย แล้วก็องศาของดวงดาวด้วย แต่ว่าเกณฑ์เนี่ย นารามองว่ามันจะเป็นไปในเรื่องที่ทิศทางบวกมากกว่านะคะ สำหรับเดือนนี้ สิ่งที่ต้องระมัดระวังสำหรับคนโสดมีไหมนะคะ มันก็ต้องบอกว่ามีเนาะ เพราะเนื่องจากว่าดาวพุธนะคะ อยู่ในราศีเมถุนก็จริง ซึ่งเป็นเรือนประเพณีของมันนั่นแหละแต่ว่ามันดันทำมุมเสียถึงราศีเมถุนเนี่ยก็ต้องระวังภาวะคิดเยอะคิดมากขี้กังวล หรือความเครียดที่มาจากการงานด้วยนะคะ แล้วก็สิ่งที่ต้องระวังอีกเนื่องจากดาวอาทิตย์ฉากพฤหัสเนี่ย เราจะมีความรู้สึกว่าคนที่เข้ามาอาจจะไม่ค่อยสักถูกใจเราสักเท่าไหร่ หรือบางทีเข้ามาแล้วเราไม่ค่อยมีเวลาให้เขานะคะ ก็อาจจะเป็นไปในทิศทางนั้นก็เช่นเดียวกัน ดาวอังคารทำมุมฉากพลูโตระวังภาวะหึงหวงการแสดงภาวะเป็นเจ้าของ อันนี้ก็ต้องระวังเหมือนกันนะคะ เอ่อ ต่อไปนะคะ ไปใน ของคนที่ไม่ชัดเจนนะคะ คน ไม่ใช่ไม่ชัดเจนสิ คนที่มีคู่ที่มีประเด็นนะคะ อ่า หลายราศีเราเริ่มงง คนที่มีคู่ที่มีประเด็นเนี่ย นารามองว่าสิ่งที่ทำให้มีประเด็นเนี่ย มันน่าจะมาจากปัญหาที่มันยืดเยื้อกันมานาน ก็ต้องบอกแบบนี้เนาะ หลายๆคู่เนี่ย อาจจะมีปัญหาทะเลาะกันเรื่องเดิมๆ ปัญหาเดิมๆเลยอะค่ะ แล้ว หลายๆคู่ก็ตัดสินใจก็ต้องบอกว่า คือคุยกันเลยแหละว่าขอถอยกันคนละก้าว หลายๆคู่อาจจะเจอ energy แบบนี้นะ การถอยกันคนละก้าว หรือการที่แบบได้ไปคิดทบทวนให้เวลากับตัวเองได้คิด หลายๆคู่อาจจะเจอ energy นี้ แล้วก็สิ่งที่ต้องระวังเนี่ยอาจจะมาจากภาวะที่ ภาวะหึงหวง ภาวะแสดงความเป็นเจ้าของนะคะ กลายเป็นว่ามันมีประเด็นปัญหากัน แล้วก็สื่อสารกันพูดกันไม่เข้าใจ พูดกันคนละภาษาเนาะ ยิ่งคุยยิ่งทะเลาะ แล้วเกณฑ์ว่าไม่ใช่ทะเลาะกันธรรมดานะ รอบนี้ไม่ได้ทะเลาะแบบ แบบเงียบไง แต่มันเป็นการทะเลาะที่ค่อนข้าง ก็ต้องบอกว่ามีปากเสียงนะ หลายๆคู่ก็อาจจะเจอ energy เหล่านี้ ทีนี้เนี่ยถ้าถามว่ามันมีโอกาสไหมว่า เออ มันจะ มันจะ เอ่อ มันจะกลับมาดีกัน หรือกลับมาปรับความเข้าใจกัน นาราก็ต้องบอกนะว่าพื้นดวงของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะ คือนาราอ่าน นาราอ่านดาวจร เพราะฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะโดนกับทุกคนหรือไม่โดนก็ได้นะคะ เดี๋ยวมันจะมีฟูลมูนใน รู้สึกจะเป็นราศีมังกร ในเรือนที่สี่นะคะ โดยเฉพาะคู่ที่แบบซีเรียสจริงจังกันแล้วเนี่ย แล้วมีปัญหากันมาสักระยะหนึ่งเนี่ย ปัญหาเหล่านั้นเนี่ยน่าจะปิดจบได้ภายในเดือนกรกฎาคมนะคะ จะดีหรือไม่ดีฟูลมูนเนี่ยนะคะ เขาต้องบอกว่าไม่ได้ทำมุมถึงทุกคนเนาะ ถ้ารากฐานของเรามันไม่ได้มีปัญหาอะไรกันร้ายแรงอ่ะ ต้องบอกว่าเขามาเคลียร์ปัญหาให้ และเพื่อให้เราสองคนและคู่ได้จับมือกันเดินหน้าต่อ แต่ถ้ามันเป็นอะไรที่แบบมันเกินจะเยียวยา เกินจะยืดเยื้อก็ต้องยอมรับนะคะ ว่าประตูบานเก่ามันต้องปิดลง แล้วก็ประตูบานใหม่อาจจะต้องเปิดขึ้นนะคะ มันจะเป็นสภาวะนี้ แต่เดือนนี้เนี่ยไม่ถึงขั้นนั้น เพราะว่ายังมีดาวศุกร์ทำมุมที่ดีถึงดาวพฤหัสอยู่ในเรือนคู่ครองนะคะ เอ่อ หมายถึงอาจจะเป็นการที่มีการคอมมิวนิเคตกันคุยกันได้ตกลงกันได้นะคะ ไม่ต้องกังวลไปในเรื่องนั้นเนาะ เดี๋ยวช่วงประมาณวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมนะคะ ดาวศุกร์จะย้ายเข้าสู่ราศีกรกฎนะคะ ช่วงนั้นเนี่ยศุกร์เข้าสู่ตรงนั้นเนี่ย ความรักความสัมพันธ์น่าจะมีการเห็นอกเห็นใจกันมากขึ้นนะคะเนาะ ก็ถ้าจะให้ดีเนี่ย นารามองว่ารอให้ดาวอาทิตย์เนาะ มัน มันย้ายราศีก่อนนะคะ ช่วงประมาณปลายสัปดาห์ จะเป็นสัปดาห์สุดท้ายของกรกฎาคมอะค่ะทุกคน ความรักความสัมพันธ์น่าจะดีขึ้นช่วงนั้นนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีเนปจูนเดินถอยหลังเนาะ ก็คือตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนมันก็จะถอยหลังยาวไปถึงสิ้นปีทีเนี้ย สิ่งที่ต้องระวังเนี่ยน่าจะมาจากเรื่องการงานนะคะ ที่จะทำให้ชาวลัคนาตุลราศีตุลนี่ค่อนข้างเครียดนะคะเนาะ ก็ต้องดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ ปัญหาสุขภาพนะคะ ระบบฮอร์โมน อันนี้ก็ต้องระวังเหมือนกันเนาะ ต่อไปนะคะ move on ไปที่คนที่มีคู่ที่ ไม่มีประเด็น หลายๆคนได้รับข่าวดีนะ รู้สึกว่ามีข่าวดีข่าวเซอร์ไพรส์อะไรไหมสำหรับคู่ที่ไม่มีประเด็นน่ะนะคะ นารามองว่าหลายคนนะแฟนขอแต่งงานนะคะ แฟนพูดเรื่องแต่งงานอะไรที่มันชัดเจนขึ้นนะหลายๆคนได้ข่าวนี้นะ มันมีเรื่องของสิ่งที่ดีเข้ามาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะซึ่งมันเกี่ยวข้องกับข้อกฎหมาย หลายคนตัดสินใจจดทะเบียน ทำอะไรร่วมกันคือแบบมันมีเรื่องมงคลเข้ามาในความรักความสัมพันธ์นะดีเลยนะคะ ในเดือนนี้ แล้วก็สิ่งที่ต้องระวังระวังการ spoil กันมากเกินไปนะ พากัน spoil กันกินเที่ยวแล้วแบบใช้เงินเพลิน อันนี้ก็ต้องระวังเหมือนกันสำหรับคู่ที่ไม่มีประเด็น นะคะ สิ่งที่ต้องระวังอีกเนี่ยน่าจะเป็นในเรื่องของการ มีปัญหากับคนอื่นที่เป็นบุคคลที่สามนะคะ อาจจะมาจากเพื่อนคนรู้จักหรืออะไรเนี้ยก็ต้องระวังมีปัญหาหรือกับเจ้านายนะคะ ในเรื่องของการงานระวังมีปากเสียงมีเรื่องที่แบบทำให้เรามีเขาเรียกอะไรมีความหงุดหงิดใจในเรื่องของการงานอะไรพวกนั้นเนี่ยก็ต้องระวังภาวะนี้ ถ้าเรามีความรู้สึกว่าหงุดหงิดเจ้านาย หรือคนที่เป็นผู้ใหญ่ที่มีตำแหน่งสูงกว่าหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยอยากจะให้เราจำคำนาราไว้ว่ายุบหนอพองหนอแล้วไปทำอย่างอื่นเนาะไม่งั้นมันจะมีผลเสียมากกว่าผลดีนะคะ โดยรวมแล้วเนี่ยคนที่มีคู่ไม่มีประเด็นไม่มีเรื่องอะไรที่ต้องเครียดนะคะ แต่ก็ต้องระวังอยู่เหมือนกันในเรื่องของการใช้จ่ายเงินอย่างที่นาราบอกแล้วเป็นเรื่องของคุณและคู่เนี่ยสปอยกันหนักมากนะคะ ก็ต้องระวังเรื่องการใช้จ่ายค่าใช้จ่ายนะคะ ที่เกิดขึ้นด้วยในเดือนกรกฎาคมนะคะ อันนี้ก็เป็นภาพรวมของโหราศาสตร์ดวงดาวเดี๋ยวเรามาดูไพ่กันนะคะ ว่าไพ่จะออกมาเป็นอย่างไร ไพ่ใบแรกนะคะ Judgment King ถือเหรียญนะคะ King of Pentacles นั่นเอง The Lover สามไม้เท้า สิบเหรียญ หกดาบ ห้าดาบ Knight of Pentacles Queen of Swords และไพ่จบขอสวยๆหน่อยนะ สิบถ้วย <laughs> ขอสวยๆได้สวยๆเป็นไง อ่ะ ตบมือให้นาราหน่อย นะคะ Energy โดยรวมก็สอดคล้องกับดวงดาวนะ ที่ดูจากหน้าไพ่อ่ะ อืม จริงๆทุกคน อ่ะ ให้เห็น ให้เห็นทุกใบ ที่ดูจากหน้าไพ่ก็ จะบอกว่าไงดี สอดคล้องกับไพ่เลย เอ้ย ไม่ใช่ สอดคล้องกับโหราศาสตร์เลย อ่ะ มาดูไพ่ Love Romance กันว่า สามสถานะจะได้ไพ่อะไรบ้าง คนโสด The Truth คนมีคู่ที่มีประเด็น The New Chapter คนมีคู่ไม่มีประเด็น Goodbye Goodbye สถานะแฟนไปสู่สถานะ เรียกอะไร สามีภรรยาหรือเปล่านะ เอ๊ะไง นะคะ โอเค มาที่คนโสดสนิทก่อนนะจ๊ะ ขออนุญาตค่ะทุกคน คนโสดสนิท อืม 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 จะบอกว่าเนื้อหอมนะ คือ The Lover เข้ามาเนี่ยนะคะ ต้องบอกว่าคุณเนี่ยมีตัวเลือกนะ หรือมี ช้อย หรือมี ออปชัน อยู่นะ นะคะ คุณน่ะมีทั้งคนธาตุลมนะ เมถุนตุลกุม แล้วก็คนธาตุดินเข้ามา involve หรือมีส่วนในความรักความสัมพันธ์นะ ต้องบอกว่าเสน่ห์แรงก็ว่าได้นะคะ ทีนี้สถานการณ์เนี่ย เอาคนโสดสนิทก่อนนะ มีโอกาสเหมือนกันที่จะเป็นจังหวะเวลาของการเจอคู่ เจอโซเมทนะคะ เจอคนรักเก่านะคะ ที่มาจากอดีตชาติหรือแฟนเก่าก็ได้ มีโอกาสเช่นเดียวกัน นะคะ พบรักจากการเดินทางจากโซเชียลมีเดียก็เป็นไปได้สูง คนที่เข้ามาเนี่ยจะเข้ามาเติมเต็มนะคะ อารมณ์ความรู้สึกคุณเลยนะ ต้องบอกแบบนี้นะ ทีนี้สิ่งที่ต้องระวังเนี่ย ระวังในเรื่องของการใช้คำพูดนะคะ เหมือนกันนะคะ การพูดตรงๆเนี่ยมีไพ่ The Truth เข้ามาเนี่ยนะคะ พูดตรงเกินไปนะคะ พูดได้นะในสิ่งที่ตัวเองรู้สึก แต่ว่าก็ต้องหาวิธีการในการสื่อสารหน่อยก็แล้วกันนะ ไม่งั้นมันก็จะพัง จากที่แบบพอจะเป็นเพื่อนกันได้กลายเป็นเกลียดกันเลยอะไรอย่างเงี้ยนะก็เป็นไปได้เหมือนกันระวังในเรื่องของคำพูดการสื่อสารด้วยนะคะสำหรับคนโสดถ้ามีคนเข้ามาจีบจีบก็สามารถเปิดโอกาสให้ตัวเองได้ได้เขาเรียกอะไร ได้ศึกษาดูใจได้เรียนรู้คนอื่นเพิ่มขึ้นนะคะดีนะคะเพราะว่ามีทั้งไพ่สิบเหรียญสิบถ้วยเนี่ยนะคะบอกว่าเลยบอกเลยว่าเลอเลิศแล้วมี judgment เข้ามาเนี่ยก็มีโอกาสเป็น energy ของคนเก่าๆมาวนเวียนได้ด้วยนะคะ คนที่มีคนคุยไม่มีสถานะนะคะเหมือนกับว่าเร็วๆนี้เนี่ยนารามองว่า energy น่าจะได้ ได้ความชัดเจนในเรื่องของความรักความสัมพันธ์แล้วแหละได้มีการพูดคุยและสื่อสารกันแน่ๆนะคะความสัมพันธ์มีการพัฒนาไปอีก step หนึ่งนะคะแต่สิ่งที่ต้องระวังก็เหมือนกันกับคนโสดสนิทเนาะในเรื่องของทัศนคติคำพูดนะคะการสื่อสารอะไรออกไปเนี่ยก็ต้องระวังว่าอาจจะไปทำร้ายจิตใจคนรักนะคะปัญหาระหว่างเราแล้วคู่เนี่ยถ้ามันมีปัญหาแล้วมันแก้ไม่จบนารามองว่า คนคุยอ่ะไม่ต้องทำอะไรค่ะไพ่ขึ้นมาบอกเนี่ยไพ่หกดาบคืออยู่เฉยๆอยู่เฉยๆเดี๋ยวปัญหามันจะคลี่คลายด้วยตัวของมันเองโอเคไหมคะ เนาะ ต่อไปนะคะคนที่มีคู่ที่มีประเด็นเนี่ยเอ่อ นารามองว่าถึงเวลาแล้วล่ะค่ะว่าความสัมพันธ์เนี่ยนะคะน่าจะเดินทางมาถึงจุดที่จะได้รับคำตอบหลายๆคนอาจจะห่างกันไปสักระยะหรือรอคอยคำตอบว่าจะเอายังไงกับความรักความสัมพันธ์ดีใน energy ของเดือนนี้นารามองว่าคุณจะได้ข่าวนะคะได้สิ่งที่คุณรอคอยมานานนะคะคำตอบที่คุณอยากจะได้นะคะต้องบอกว่าประตูบานเก่ามันถูกปิดลงเพื่อเปิดและเริ่มต้นใหม่สำหรับบางคู่นะคะหรือบางคู่ก็ปิดลงในที่นี้ก็คือปิดในเรื่องของปัญหาแล้วก็เริ่มต้นเฟสใหม่ต้องบอกว่า energy โดยรวมเนี่ยไม่ถึงกับขั้นแย่เหมือนโหราศาสตร์ดวงดาวเลยอะมันเหมือนกับว่ามันจะเคลียร์ปัญหาจบปัญหาในเรื่องของทัศนคติความคิดความไม่เข้ากันในเรื่องของแง่มุมการมุมมองในการใช้ชีวิตนะคะ ที่ไม่เหมือนกันเนี่ยน่าจะมีการเคลียร์กันลงตัวสิ่งที่ต้องระวังอย่างเดียวก็คือการใช้เหตุผลที่แบบ เหตุผลเธอก็ของเธอฉันก็ของฉันน่ะคือ เอ่อคือตอนนี้มันมีแค่เธอกับฉันน่ะแต่มันไม่มีคำว่าเราอ่ะอันนี้ก็ต้องระวังภาวะนี้เหมือนกันนะคะทีนี้ไพ่หกดาบขึ้นมาบอกว่าปัญหาต่างๆนานาเนี่ยถ้ามันเกิดขึ้นเนี่ยนาราอยากจะให้คุณอยู่เฉยๆอยู่นิ่งๆไปก่อนนะคะเพราะสถานการณ์มันกำลังจะคลี่คลายด้วยตัวของมันเองอยู่แล้วคุณไม่ต้องไปเค้นหาคำตอบเมื่อไหร่ทำไมยังไงอย่างเงี้ยไม่ต้องทำนะคะเดี๋ยวคำคำตอบมันจะวิ่งเข้าหาคุณเองนะคะไพ่จบเป็นไพ่สิบถ้วยเป็นไพ่ที่ดีมากๆก็มีโอกาสเหมือนกันว่าคุณและคู่จะกลับมานะคะปรับความเข้าใจกันได้นะคะในเดือนนี้แต่ว่าก็ต้องอดทนรอนิดนึงเนาะอย่างที่นาราบอกแหละถ้าไพ่หกดาบขึ้นมาเนี่ยหมายถึงว่าคุณต้องใจเย็นๆนะคะอยู่ในมุมของตัวเองนะคะไม่ต้องหาคำตอบเดี๋ยวคำตอบมันจะมาเองนะคะไพ่ Love Romance เนี่ยคุณได้ไพ่ New Chapter นะคะการเข้าสู่เฟสใหม่ของชีวิตบทเรียนใหม่ๆนะคะถ้าคุณและคู่มีโอกาสได้กลับ กลับมาปรับความเข้าใจกันอะไรอยากจะให้แบบไม่ต้องไปรื้อฟื้นเรื่องเก่าๆเอามาทะเลาะกันแล้วอะมองไปที่อนาคตดีกว่าว่าเออถ้าเรากลับมาคบกันหรือกลับมาเคลียร์ปัญหากันเนี่ยอนาคตเราจะวางแผนไปในทิศทางไหนพูดกันเรื่องอนาคตมากกว่าที่จะไปรื้อฟื้นในเรื่องของอดีตอันนี้จะดีมากกว่านะคะ ต่อไปนะคะคนที่มีคู่ที่ไม่มีประเด็นเนี่ยต้องบอกว่าเป็นเดือนที่หลายๆคู่เนี่ยน่าจะมีข่าวดีนะคะการประกาศข่าวดีนะคะให้สังคมรับรู้ว่าคุณและคู่เนี่ยมีเรื่องดีๆอะไรเข้ามาอย่างที่นาราบอกว่ามีข่าวดีแน่นอนนะคะสำหรับคนที่มีคู่ไม่มีประเด็นนะคะการได้รอคอยข่าวจากทางไกลการได้เจอเจอใครที่เป็น long distance เนี่ยก็มีโอกาสที่จะได้เดินทางมาเจอกันนะคะในเดือนนี้แต่ว่าก็ต้องรอนิดนึงเนาะอาจจะเนื่องด้วยปัญหาของโควิดหรือว่าไฟล์บินมันน้อยอะไรเงี้ยก็ต้องอาจจะ delay นิดนึงก็อยากจะให้ใจเย็นๆแต่ถามว่ามีโอกาสที่จะได้เจอเจอกันไหมนะคะต้องบอกว่าได้เจอเจอกันแน่แต่อาจจะไม่ใช่เดือนกรกฎาคมนะรามองว่าน่าจะเป็นช่วงประมาณสิงหาคมไปนะคะหลายๆคนเนี่ยนะคะ น่าจะมีการนะคะมั่นหมายการแต่งงานเกิดขึ้นนะคะมีข่าวดีแน่นอนถ้าเป็นคนที่คบกันมานานแล้วเนี่ยก็น่าจะมีการวางแผนในเรื่องของการสร้างครอบครัวการเก็บเงินแน่ๆนะคะแต่ว่าอาจจะเนื่องด้วยอุปสรรคปัญหาต่างๆนานาตอนนี้มันยังมีอยู่อาจจะเนื่องด้วยการงานนะคะการไม่มีเวลาหรือว่าเงินที่เก็บอยู่มันอาจจะยังไม่พอ cover ในสิ่งที่คุณวางแผนกันระหว่างคุณและคู่นะคะทีนี้ก็ต้องระวังภาวะมีปากเสียงทะเลาะกันนะคะตกลงกันไม่ได้ในข้อตกลงบางสิ่งบางอย่างนะคะด้วยเหมือนกันนะคะก็ยังต้องระวังอยู่นะคะแต่โดยภาพรวมไพ่จบเป็นไพ่สิบถ้วยขึ้นมาเนี่ยต้องบอกว่าปังปุริเย่นะสำหรับคนที่มีคู่ไม่มีประเด็น นะคะแล้วก็นะคะไพ่ Love Romance ได้ไพ่ Goodbye เนี่ยน่าจะเป็นการเอ่อบอกลา phase เก่าๆเพื่อเริ่มต้นสู่ phase ใหม่ชีวิตใหม่ก้าวใหม่เพราะว่าไพ่ตรงกลางเป็นไพ่ Judgment เนี่ยมันเป็นไพ่ของการ transformation เป็นจุดสิ้นสุดของบางสิ่งบางอย่างเพื่อเริ่มต้น เพื่อเริ่มต้นสิ่งใหม่ถ้าจริงๆไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของการ rebirth นะคะการตายแล้วเกิดใหม่ด้วยนะคะเป็นไพ่ของการที่ถึงเวลาแล้วเราจะต้องไปเกิดหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะถ้าเป็นตามทฤษฎีของการความหมายของไพ่เนาะเนี่ยไพ่ Judgment ขึ้นมาแบบนี้น่าจะมีการ transformation บางสิ่งบางอย่างในเรื่องของความสัมพันธ์ซึ่งไปสู่สิ่งที่มั่นคงและดีกว่าแน่นอนนะคะแล้วก็มั่นคงด้วยนะอันนี้ก็เป็นพลังงานภาพรวมนะคะดวงความรักนะคะประจำเดือนกรกฎาคมสำหรับชาวลัคนาตุลราศีตุลค่ะสำหรับคนที่เข้ามาใหม่นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆเพื่อเป็นกำลังใจให้นาราได้ทำคลิปแบบนี้ต่อไปนะคะเราก็จะได้ไม่พลาดคลิปที่นาราอัปเดตในเรื่องของโหราศาสตร์ตะวันตกผสมผสานกับการอ่านไพ่ทาโร่แบบนี้ให้เป็นประจำในทุกๆเดือนนะคะเดี๋ยวเราพบกันใหม่ในดวงความรักประจำเดือนสิงหาคมนะคะวันนี้ขอบคุณค่ะและสวัสดีค่ะ